สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำลองกรดเบสกันนะคะ ก็อุปกรณ์ก็มีน้ำยาล้างรถ อันนี้เป็นผงซักฟอกซึ่งละลายน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำอันนี้เป็นครีมอาบน้ำค่ะ แล้วก็เป็นน้ำส้มสายชู เป็นสิ่งที่หาได้ในบ้านเรานะคะ เป็นสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันเลย ก็จะมาทดลองว่าไหนเป็นกรดอันไหนเป็นเบสนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือกระดาษ indicator นะคะ ซึ่งจะบอกความเป็นกรดเบส นี่ ก็จะมีสีก็กรดเบสมากน้อยแค่ไหนก็จะบอกได้ตามสี เราจะมาทดลองกันนะคะ ว่าไหนเป็นกรดมากไหนเป็นเบสมากค่ะ อันนี้ก็ใช้กระดาษเริ่มที่ อันนี้ ยาล้างรถ เราก็วางไว้ก่อน เอามาค่ะ หยิบค่ะ คนนั้นหยิบค่ะ
ครับ ผู้ช่วยผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยนะคะ ว้าชัดเจนอะสวยเชียว
ใช่ยัง
ใช่แหละ
โอเค
โห
ไม่ต้อง
อ๋อจริงๆใช้แค่ครึ่งเดียวพอ
มา
เออจริง
เขาเรียก
นี่
ฮัลโหล
ก็จะเห็นสีตามนี้นะคะ อันนี้ เทียบพอเราเอามาเทียบกันแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นกรด อันนี้ pH 6 ตามนี้เลยนะคะ 6 นี้ก็เป็นกรดนะคะ น้ำยาล้างรถเป็นกรดนะคะ แล้วก็มีผงซักฟอก อันนี้ชัดเจนนะคะว่าค่อนข้างจะเป็นด่าง เพราะว่าใช้ในการซักล้างนะคะ pH 10 ได้ประมาณ 10 นะคะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ยาล้างห้องน้ำ ยาล้างห้องน้ำ ค่อนข้างจะเข้ม นี่นะคะ ก็เป็นด่าง แล้วก็ครีมอาบน้ำอันนี้ก็จะเป็น 7 pH 7 เพราะว่าเราใช้กับผิวเรานะคะ มันต้องเหมาะสมกับผิวของมนุษย์ อันนี้สุดท้ายเราน้ำส้มสายชูรู้ชัดอยู่แล้วว่ามันเป็นกรดนะคะ ซึ่ง pH ก็แค่ 3 มันเป็น pH ที่ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเค ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ